ค่ะ สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้แม่สุภาพกะ มาอยู่ในรถ กับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณแม่สุภาพกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดคือ มาต้อนรับสมาชิกใหม่
ครับ
เอ่อส่วนตัว
โอ้
อ่า
กินหอยหาเลยหอยหวนเลย
ของ อ่า ของผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะเนาะ เอ่อ
แม่มาเติมน้ำมัน
ค่ะก็เลยออกจากโชว์รูม อ่า
นี่
ของมิตซูค่ะ
ชิ
อ่าเรียบร้อยทุกสิ่งอย่างแล้วก็คือตอนนี้กำลังขับรถ อ่ามาเร็วมา เติมน้ำมันจอดเติมน้ำมันอยู่อ่า ปั๊มเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยก็สิกลับบ้านขนเงินล้านร้อยล้านพันล้านเมื่อบ้านเมื่อซอง
ขนเงินร้อยล้าน
ค่ะ ร้อยล้านหรือพันล้าน เมื่อบ้านเมื่อซอง อ่า บัดนี้ก็ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็สบายสบายไปหันไปนี่นู่นนี่นั่นก็เป็นส่วนตัว เป็นส่วนตัวมองหันมองนี่ก็ เพิ่นก็เป็นส่วนตัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืม
คุณแม่ก็แสดงความดีใจนำกับคุณพ่อสงกรานต์นำวงศาเราก็มาตลอดแล้วค่ะ
คุณคุณแม่เป็นอย่าง
บ่แต่อันบ่แต่เอิ้นพ่อสงกรานต์นำวงศาเอ้ยมารับรถ กับลูกกับเต้าเด้อเฒ่าเอ้ยขนหัวลุกแม่พี่น้องป๊าด ขนหัวลุกยาบเอาลงนี่กัน ขนหัวลุกยาบเลยไหมค่ะ ครับ บ่ธรรมดานี่เล่ากับมานั่ง
อืม อืม
<laughs>
ไป
ไป เติมน้ำมันแล้วเป็นเซ็ตเรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้ก็สิเดินทาง กลับบ้านกลับซองเนาะค่ะบ้านแพงซิตี้เนาะค่ะเนาะ
ยัดถังมากอกเลย
ลูกหลานเอ้า เต็มถังสบายสบายก็ขอบคุณ ผู้รักสมรักษาขอบคุณ ผู้ที่ว่า ซอยลูกซอยหลานไปเด้อให้ลูกให้หลานได้มี แนวพาไปพามามีขามีแข้งมีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขอบคุณเทพบุตรเทพดาขอบคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พาลูกพาเต้า ได้มากกับขอบกับว่ามันธรรมดา
เชียงวิว
ฮะ
เข็มขัดของคุณแม่
เข็มขัด บ่แม่นธรรมดานะคะเอาแม่น ตรงนี้ เดี๋ยวนะใส่เข็มขัดก่อน อะไรนะเขาเรียกอะไร โอเค
ไม่ดังแล้ว
ค่ะ
ไม่จมูกแล้ว
ไปพี่น้องไป เดินทางตลอดปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ
แล้ว
เมื่อหอดบ้านหอดซองบ้านแพงซิตี้บุละบาดนี้โอ
ทิน บ้าน้แพง ซิตี้ บ้านเกิดเมืองนอนเนาะ
อยู่ดีมีแห้งแม่สุภาพกะอวยพรให้ลูกให้เต้า ผู้ใหญ่บ้านมานะไส้น้ำวงศาพรใดเลิศพรใดอันประเสริฐ แม่สุภาพน้ำวงศากะอวยพรให้ ผู้ใหญ่บ้านสายจวด ให้มีแต่สิ่งดีๆจากมื้อนี้ไป เข้ามาสู่ชีวิตโตเจ้าของครอบครัวเจ้าของลูกเต้า อายุดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเด้อ มานะชัยน้ำวงศามานพน้ำวงศากระได แต่มื้อนี้
สาธุสาธุสาธุ
ตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาละบาดนี้ให้สุขๆหมันๆล่ำๆรวยๆได้ร้อยล้านพันล้าน
ครับ
ได้มาแล้วก็ให้กินบ่บกจกบ่เบิด ให้เป็นคนของประชาชนให้ ให้เป็นผู้นำที่ดีของประชาชน ของพี่น้อง ทั่วไปเนาะค่ะเนาะ คือพ่อแม่สร้างมา ผ้าเหตุผ้าสร้างมาได้เป็นผู้นำหมู่บ้าน เราก็เป็นของอ่าที่ปรึกษาที่ ของของคนประชาชน สิ่งดีๆเฮาก็เฮ็ดไปเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นการดี ได้รับใช้ประชาชนก็โอเคแล้วล่ะแม่ก็ดีใจนำเด้อลูกเต้าก็ได้ เอาให้รักษาเท่าชีวิตเด้อ อยู่ดีมีแห้งให้คุ้มครองรักษาเอาเท่าชีวิตเจ้าของผุนละแนวผ้าไปผ้ามาก็ได้ แม่ย่านาง แม่กำไรเงินเอา ตั้งซื้อให้เล่าโลดแม่กำไรเงินเด้อ แม่กำไรเงิน ไปใส่มาใส่ยัด บอกกล่าวเพิ่นยกมือใส่หัวล่ะพาลูกพาเต่าไปเด้อแม่กำไรเงินวางสิเด้อ น้องเงินเงินพาน้องเงินเงินไป ไปใส่มาใส่ก็อย่าให้ ผิดตกบกพร่องไปการไปงานไปหาเงินหาทองกะ ให้ได้รังสมความนึกความปรารถนา ได้มาบัดนี้มีแต่สิโศกสิหมานละบัดนี้เอา แม่อวยพรให้แล้ว มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเจ้าของ สิ่งบ่ดีก็ผ่านไปซะทิ่มไป สิ่งเลวร้ายก็ให้หนีไปเบิดเสียงซะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาละบาดนี้ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ก็ ถือว่า ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเป็นส่วนโต เป็นตัวของตัวเอง แม่ก็สำบายใจนำดีใจด้วย มื้อแลงเฮาก็จังเอ่อจักหน่อยเฮาเข้าบ้านนี่ก็จังไปหากินข้าวว่าได้กินข้าวเด้ เออ
เอาง่ายบ้านเนาะ
ไปกินข้าวง่ายตัว เฮาอยากหยังเฮาก็ซื้อมากินพี่น้อง ชีวิตเฮาคนเฮาน่ะมันก็มีประมาณนี้ล่ะค่ะ เฮาอยากได้หยังเฮาก็เฮ็ดเอาอยากกินหยังก็ซื้อมากิน เฮ็ดไปแนวสิ่งมันถูกต้องแนวมันดี เพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อพี่เพื่อน้องครอบครัว ลูกหลานเหลนหลอน เพื่อนบ้านไปไสมาไสก็สะดวกสบายเฮามีเป็นส่วนโตแล้ว ฮอดยามมันสิมาเองดอกแม่ว่า ถึงเวลามันจะมาเอง ยามสิได้บินมาคือนกเจ้านี่ล่ะ บ่มีซ้ำนี่เด้ มานาไซน่ะ สิโศกสิหมานอีกอยู่
โอ้
แม่สิให้โศกให้หมานอีกอยู่
จวด
เออให้จวดเพิ่นล่ะ ให้โศกให้หมาน เพิ่นว่าน่ะเฮาก็เฮ็ดเอาเฮ็ดคือของแม่พาเฮ็ดนี่ล่ะแม่พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปแนวมันดีๆนี่ล่ะแม่ก็สิแนะนำไปว่า เออเฮ็ดจั่งซี้เด้ออันนั้นอันนี้บัดนี้ก็ ลูกก็เฮ็ดไปนำแม่มันก็สิมีสิ่งดีๆเข้ามา ให้กินบ่บกจกบ่เบิดพู้นล่ะอันใดก็ได้ มีแต่สิ่งดีๆนั่นล่ะ ต่อไปก็ พี่น้องบ้านเมืองก็ ให้ฮักให้หอม ดูแลบ้านเมืองทั่วไปก็เฮาก็เบิ่งซะเกินละว่าประมาณใด จั่งใดก็คิดเอาสิ่งดีๆ
ขอบคุณคุณแม่เด้อขอบคุณพี่ชายขอบคุณ
ครับผม
พี่น้องขอบคุณกำลังใจ
ครับ
ที่มีบารมีมื้อนี้
อืมเอา
พาลูกพาเต้ามา ออกมาเร็วคันใหม่
ครับ
เพื่อสิไป ทำมาหากินต่อไป
อืม
นะครับไปไปเสริมบารมี
ครับ
ให้ทำมาหากินให้ทำมาค้าขาย
อืมสะดวก
ร่ำรวยสะดวกสบายขึ้น
สะดวกสบาย
ให้มีภูมิฐานขึ้นอีก
ไปไสมาไสครับผม
ครับขอบคุณคุณแม่
จ้ะ
ถึงคุณพ่อสิบ่อยู่
บารมีพ่อบารมีแม่อืม
แต่ว่ากับบารมีของพ่อที่สร้างมา
ครับ
กับเฮ็ดให้ลูกมีวันนี้กับคุณแม่
อืม ครับ
นี่ล่ะพ่อสงกรานต์นามวงศา
อืม
แม่สุภาพนามวงศานะที่เฮ็ดให้ลูกมีมื้อนี้
อืม
ขอบคุณหลายๆอืม
ครับผม ให้ลูกให้เต้าโยโย่ยิงยิงลำลำรวยรวย กินให้กินบ่บกจกบ่เบิด ให้ได้ให้ขึ้น หากินหาอยากก็ให้ขึ้นให้เกินให้อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นคือจังโพ้น
อืม
อืม เพิ่นว่า
ใหญ่ขึ้นซุมื้อติอ้นขึ้น
เออเอออ้วนขึ้นอ้วนขึ้นคือโพ้น
พูน อ้นหรือเพิ่มพูนบ่เอิ้น
เพิ่มพูนขึ้นไปให้กินบ่บก
คูณเขาเอิ้นคูณขึ้นเรื่อยๆ
เออทวีคูณ
อืมทวีคูณ
ให้กินบ่บกจกบ่เบิดอืมนั่นล่ะเพิ่นว่า
จกบ่เบิด
คือปู่เพิ่นว่านั่นล่ะ เอา กินบ่บกจกบ่ลงกินบ่บกจกบ่เบิด ให้ได้ร้อยล้านพันล้าน เบิดหนี้เบิดสินกินอิ่มนอนอุ่น
อืม
จักหน่อยกะมีรถแล้วบัดนี้ก็สิมีบ้านเป็นตัวของตัวเองนั่นตัวบัดนี้ สร้างขึ้น ให้มันใหญ่โตมโหฬารสมศักดิ์ศรีสมเกียรติเจ้าของ ให้ได้เป็น เฮาก็ได้เป็นระดับผู้นำหมู่บ้านเจ้าคนนายคนแล้ว ก็ให้ได้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีนั่นล่ะเฮ็ดดีทำดีไปตั้งแต่มื้อนี้ต่อไป คิดเอา เป็นนำบุญบารมีเฮาเฮ็ดไป ไปไสก็บ่เสียหาย คันเฮาเฮ็ดดีทำดี อย่าถิ่มพ่ออย่าถิ่มแม่อย่าถิ่มพี่ถิ่มน้อง เพิ่นว่ามันสิเจริญก้าวหน้า
ครับ
อืม ไปไสก็กินบ่หมดบ่อึดแต่ผู้สิเหลือตนสงสาร คันเฮาเฮ็ดดีทำดี อย่าหลงตัวเอง เพิ่นว่านั่น เฮาต้องเบิ่ง เจ้าของนำพื้นฐานพ่อแม่พาเฮ็ดมาจั่งใดเฮาก็เฮ็ดไป นั่นล่ะ จำเอา นี่ล่ะพี่น้อง จักหน่อยก็สิปิดคลิปแล้วเด้บัดนี้ สมควร เอาให้ผู้ใหญ่บ้าน เบิ่งเว้าจาจักหน่อย อืมค่ะ
อืมก็สิใกล้สิฮอดบ้านเราแล้วก็
อืม
อีกจักหน่อยเราก็จั่ง ไปหากินข้าวกินปลาเนาะขอบคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่งเด้อ
ครับผม
เอาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ
อืม
กำลังใจทุกกำลังใจ
ครับผม
เอาลาพี่ลาน้องซะ
อืมเอา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมแล้วก็คุณแม่สุภาพ เอ่อฝาก เอ่อ หลายๆอย่างเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงค่ะ ไปแล้วเด้บาทนี่คลิปหน้าจังว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ค่ะโพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะ
โคตร โม่บักแตงจวดจ้าฟาดบึมพันนา
อามาหลุดเถาะอามาหลุดเถาะ
เอามาโลดเถาะ
บ๊ายบาย